ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงทองคำบริสุทธิ์หนึ่งในล้านจะเจอ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ดวงมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการต่อสู้ยื้อแย่ง แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะประสมเร็จการปฏิบัติการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวัง ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างมุ่งมั่นอย่างเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมดวงชะตาของท่านมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอร่าม เหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีในโชคชะตาท่านมีไหมมี นับแต่ด้วยดวงทองคำบริสุทธิ์ท่านควรที่จะต้องทำชีวิตท่านให้บริสุทธิ์ อย่าให้มัวหมองทอง 100% นะผมใครๆก็อยากได้ถ้าท่านปนเปื้อนหรือผสมกับเรื่องราวต่างๆเนี่ยเหลือสัก 70% ใครจะอยากได้ไหมครับ ก็ยังอยากได้แต่อยากได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นดับฟูบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องดวงนี้เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา ทองคำเขาเอาไว้สร้างพระพุทธรูปนะครับผู้ยิ่งใหญ่ผู้มี บารมีอำนาจบารมีวาสนา ไว้สร้างภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายไม่ได้ นะผมเมื่อบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ตัวท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับโลกนี้มันโหดร้าย การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกในโชคชะตา ด้วยบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า นะปีศาจหมู่มารจะได้มองไม่เห็น ท่านอาจจะได้เจอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแต่เหรียญใหญ่มาเริ่มรอท่านอยู่แล้ว ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ท่านจงใช้ชีวิตให้มีความสุขรื่นเริงสังสรรค์ให้สมกับดวงทองคำบริสุทธิ์บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายจะพังพินาศเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนำสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนามีเลขเสี่ยงนำโชคจะเจริญขึ้นมาทันทีทันใด ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ ครับผมชาวราศีเมษนะครับผมดวงทองคำบริสุทธิ์ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน
ดวงชะตาราศีเมษ เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิตดาวอังคาร เจ้าดวงชะตาของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างพลังงานเชิงบวกส่งผลให้คุณมีความมั่นใจและกล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญมากขึ้น การวางแผนและลงมือทำสิ่งต่างๆจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นของคุณทุกปัญหาจะคลี่คลายในที่สุด ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถหัวหน้างาน หรือผู้ใหญ่ จะให้ความไว้วางใจมอบหมายโปรเจกต์สำคัญยอให้คุณดูแลนี่เป็นโอกาสทองที่จะได้พิสูจน์ตัวเองแม้งานจะหนัก และมีความกดดันสูงแต่หากคุณทุ่มเทและบริหารจัดการเวลาให้ดีผลลัพธ์จะออกมาน่าประทับใจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ ที่จะช่วยต่อยอดธุรกิจของคุณการเจรจาต่อรองต่างๆจะราบรื่นแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจลงนามในสัญญาสำคัญ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนงานที่ทำอยู่จะมีความท้าทายมากขึ้น อาจต้องปรับเปลี่ยนแผนงานหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ่อยครั้งแนะนำให้รักษาสมาธิและความใจเย็นเอาไว้การระเบิดอารมณ์หรือตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นอาจนำมาซึ่งความผิดพลาดที่แก้ไขได้ยาก ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานที่ผ่านมารายได้พิเศษ จะทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องระวังเช่นกันโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมหรือปรับปรุงทรัพย์สิน สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน เป็นจังหวะที่เหมาะสมแต่ควรเลือกการลงทุน ที่มีความเสี่ยงต่ำ ถึงปานกลางหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชค หรือการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง เพราะอาจนำมาซึ่งการสูญเสียที่ไม่คาดคิด ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสุขภาพและความงามลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการซ้ำ และยังแนะนำลูกค้าใหม่ให้อีกด้วย ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ การทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีแต่ต้องระวังเรื่องการบริหารสต็อกสินค้าและการควบคุมต้นทุน เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตอาจเป็นโอกาสในการย้ายที่ทำงาน เปลี่ยนตำแหน่ง หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การตัดสินใจของคุณในช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่อเส้นทางชีวิต ในระยะยาว จะมีคนสำคัญเข้ามาในชีวิต ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งพันธมิตรทางธุรกิจ หรือคนที่จะมาเติมเต็มชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี้จะนำพาประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ มาสู่ชีวิตคุณ ด้านสุขภาพควรระวังความเครียดสะสมที่อาจส่งผลต่อสุขภาพกายและใจการหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ดีขึ้น คำแนะนำพิเศษ 1. ใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินและการลงทุน 2. รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน 3. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้อื่น 4. ควรมีการวางแผนสำรองสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน 5. ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ สรุป จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้จากการผสมผสานระหว่างความกล้าตัดสินใจ และความรอบคอบการรักษาสมดุลในชีวิต และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การเติบโตทั้งในด้านหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยพลังงานเชิงบวก ที่ได้รับจากดวงดาวทุกความท้าทายจะกลายเป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองและก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตทางด้านความสัมพันธ์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในเรื่องความรักดวงดาวได้โคจรมาอยู่ในตำแหน่ง ที่ส่งผลดีต่อด้านความสัมพันธ์ของคุณทำให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่ลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น คู่ของคุณจะแสดงความรัก และความห่วงใยผ่านการกระทำมากกว่าคำพูดทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจและปลอดภัยในความสัมพันธ์แม้บางครั้งอาจมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่ด้วยดวงดาวที่โคจรมาในตำแหน่งที่ดีจะช่วยให้คุณทั้งคู่สามารถพูดคุย และหาทางออกร่วมกันได้อย่างราบรื่นเป็นโอกาสดีที่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการลงทุน หรือการใช้ชีวิตคู่ในระยะยาว ในด้านความรักของชาวราศีเมษที่โสดดวงดาวชี้นำว่า คุณจะได้พบเจอกับคนที่น่าสนใจหลายคน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนมีโอกาสสูงที่จะได้พบคนพิเศษ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานนอกสังคม การประชุมหรือแม้แต่ระหว่างการเดินทางคนที่เข้ามาจะมีบุคลิกที่แตกต่างจากคนที่คุณเคยชอบในอดีตแต่กลับเป็นคนที่เข้าใจและเติมเต็มในส่วนที่คุณ ขาดได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากพอไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความรัก นอกจากนี้ดวงดาวยังชี้ให้เห็นว่าการที่คุณให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองในช่วงที่ผ่านมา จะส่งผลดีต่อเรื่องความรักโดยตรงความมั่นใจและพลังงานเชิงบวกที่แผ่ออกมาจากตัวคุณจะดึงดูดให้ผู้คนอยากเข้ามาทำความรู้จักช่วงเวลานี้ จึงเหมาะสำหรับการเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ แต่ต้องไม่ลืมรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้คือการใจร้อนและการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของชาวราศีเมษ ควรฝึกการรับฟังและใช้เหตุผลในการพิจารณาเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องความรักการให้เวลากับตัวเองในการทบทวนความรู้สึกและความต้องการที่แท้จริงจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้วเดือนจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีเมษทั้งคนที่มีคู่และคนโสด โดยกุญแจสำคัญคือการรักษาสมดุล การใช้สติ ในการตัดสินใจ และการเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น หากทำได้เช่นนี้ความรักของคุณจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน